เขาอยากจะพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณหรือไม่อย่างไรนะคะ มาดูพลังงานของเขาคนนี้กันก่อนนะคะ ว่าเขาเป็นใครนะคะ อ่าเขาเป็นใครกันนะคะอู้คนนี้คือคนที่คุณได้เจอกับเขาแล้วแหละนะคะ ก็ต้องบอกแบบนั้นนะ เขาเป็นคนที่ เอ่อ in love กันอยู่กับคุณในช่วงเวลานี้นะคะ เพราะว่าต่างคนต่างก็รู้สึกต่อกันอย่างล้นๆน่ะ เออ มันเป็นความปลื้มใจ มันเป็นความปลื้มปริ่มนะคะ เออ มันรู้สึกพงทรงพลังมากๆ เออ ในความรู้สึกนี้นะ แล้วเขาก็อยากที่จะแบบมาบอกรักคุณนะคะ แล้วก็อยากที่จะใช้ชีวิตร่วมกันกับคุณด้วยนะ แสดงว่าเขาอะเหมือนคนที่พบรักที่ถูกใจ แล้วก็เป็นลักษณะของคนที่ อยู่ในช่วงการตกหลุมรักอะ่ะ เออ เขาตกหลุมรักคุณอยู่คนคนนี้ในห้วงเวลานี้นะคะ พลังงานเขาเป็นไงอีกสี่ดาบ อืม คนคนนี้ ในเวลาที่ว่าง ในเวลาก่อนนอน หรือในเวลาที่เขาอยู่ในช่วงของการพักผ่อนน่ะ จิตใจของเขาอ่ะมันมีความเลื่อนลอยนะคะ มีการแบบว่า ครุ่นคิดถึงคุณหนักมากนะคะ ไม่เป็นอันหลับอันนอนก็ได้ด้วยนะ มีความรู้สึกกับคุณแบบล้นอกล้นใจอ่ะ เออ ถูกอกถูกใจ แล้วก็ คิดถึงจนจนนอนไม่หลับอ่ะ อืม แล้วก็เขารับคุณไว้พิจารณาแล้ว ก็คือยังไงซะเขาก็ ตั้งใจเลยแหละว่าเขาจะไม่มีวันปล่อยคุณให้หลุดมือไปได้อะ เออ เขาจะต้องเอาคุณมาเป็นแฟนให้ได้นะ เด็กดาบ แล้วเขาคิดว่าเขานี่แหละจะเป็นคนที่ดูแลคุณนะ เขาจะไม่ปล่อยให้คุณแบบ ต้องตกระกำลำบาก เขาจะไม่ปล่อยให้คุณ โดนคนอื่นคว้าไปอ่ะ อืม เพราะว่าเขาจะเฝ้า ยุงไม่ให้ไต่อะไรไม่ให้ตอมอ่ะ เออ อาจารย์จะพูดยังไง เขาจะไม่ให้ใครเข้ามาทำร้ายทำอันตรายหรือเข้าใกล้ถึงตัวคุณได้อ่ะ อืม Knight of Swords อืม เขาจะบุกตะลุยจีบคุณในห้วงช่วงเวลานี้เลยแหละ เออ เขาจะไม่นิ่งอีกต่อไปแล้วอ่ะ อืม พลังงานของเขาก็คืออยู่ในช่วงที่ in love กับคุณ รักคุณ ชอบคุณ อยากเข้าหาคุณ อยากจีบคุณ แล้วก็รับคุณไว้พิจารณาแล้ว และอยากจะปกป้องคุ้มครองดูแลใส่ใจ take care ทุกสิ่งทุกอย่าง เวลาว่างก็ไม่ได้ ว่างนิดว่างหน่อยก็จะแบบว่าเหม่อลอยคิดถึงคุณนะคะอ่ามาดูพลังงานคุณบ้าง พลังงานคุณล่ะเป็นไง พลังงานคุณอ่ะเหมือนเคยเดินออกมาจากความสัมพันธ์จากใครสักคนหนึ่งนะคะ เพราะว่าคุณอาจจะแบบ ถูกหลอกหรือคุณอาจจะเคยแบบพลาดหวังกับความสัมพันธ์มาแล้วคุณ เหมือนอยากที่จะ เขาเรียกว่าอะไรอะ เออมันอยากที่จะ ดูให้นานที่สุดอะแล้วถึงจะค่อยรักอะไรอย่างเงี้ย คุณเหมือนคนที่หันหลังให้กับความรักความสัมพันธ์แล้ว เพราะว่าสิ่งที่เจอมาในอดีตอะมันเจ็บปวดมากมายนะคะ อืม แล้วเขาจะเอายังไงกับคุณต่อไป เขาคิดจะพัฒนาความสัมพันธ์ไหม อาจารย์ว่าตอนเนี้ยเหมือนเขาก็พยายามแหละที่จะแบบพัฒนาความสัมพันธ์เนาะ เพราะว่าตัวเขาเองอ่ะเขาก็ก็สังเกตคุณมาสักพักหนึ่งแล้วอย่างนี้ก็ได้ว่าคุณเป็นคนที่แบบ ถึงแม้จะดูมีความแตกต่างกันกับเขาไม่ว่าจะเป็นต่างกันเรื่องของ เอ่อชาติศาสนาวัฒนธรรมประเพณีวัฒนธรรมความห่างไกลหรือทัศนคติอะไรก็แล้วแต่ที่คุณและเขาแตกต่างกันอ่ะ เอ่อเขาก็มีความวิตกกังวลอยู่บ้างแหละนะในในเรื่องราวเหล่านั้นในความแตกต่างระหว่างคุณและเขาอะแต่เขาก็คงจะไม่ไปแก้หรือไปปรับอะไรที่เกี่ยวกับคุณนะเพราะเขาก็ตั้งใจแล้วว่า ถ้าคุณน่ะรับเขาไว้พิจารณาหรือคุณและเขาต่างก็ลองคบหาดูกันแล้วอะ เขาจะไม่หาเรื่องทะเลาะหรือเขาจะไม่เป็นฝ่ายที่ทิ้งคุณแล้วเดินจากไปแน่ๆอืมตัวคนคนนี้ชอบที่จะได้ปรับตัวเข้าหากันกับคุณน่ะอืมดู เหมือนกับว่าเขาอยากจะแบบพอคบเรียนรู้ดูใจกันไปแล้วอยากที่จะแต่งงานแล้วก็อยากใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันไปแบบตลอดชีพตลอดชาติตลอดแบบ ทุกภพทุกชาติไปก็ได้คือเขาอยากจะใช้ชีวิตบั้นปลายไปกับคุณยาวๆจนกว่าจะตายจากกันอะไรอย่างเงี้ยอืม แล้วถามว่าเออเขาจะพัฒนาความสัมพันธ์ยังไงก็ต้องบอกว่านั่นแหละตอนนี้ก็คือเขาจะค่อยๆตะล่อมจะค่อยๆจีบคุณนะจะตามตื้อตามง้อไม่ว่าคุณจะชอบเขาหรือไม่ยังไงแต่คนคนนี้ก็คือจะเข้าหาจะตามคุณต้อยต้อยต้อยจะจีบคุณต้อยต้อยต้อยนะคะคุณไปไหนก็จะไปด้วยอ่ะเออแล้ว เนี่ยเขามีความมุ่งมั่นเขามีความตั้งใจมากๆนะว่าแบบ เออจะต้องแบบ เอาชนะใจคุณให้ได้อะเออคือไม่ได้ด้วยเล่ห์ก็เอาด้วยกลน่ะเออคือยังไงก็จะทำให้คุณรับรักเขาให้ได้แล้วเขาวางแผนเอาไว้แล้วว่าอนาคตจะต้องมีคุณอยู่ข้างๆกันนะคะจะไปไหนจะทำอะไรหรือวางแผนอนาคต ยังไงกันก็คือจะขออยู่เป็นที่ปรึกษาหารือกันไปอ่ะเออมีอะไรให้ทำหรือช่วยกันได้ก็จะช่วยเหลือกันอะไรประมาณนี้เนาะ The Chariot ถ้าหากคุณอยู่ทางไกลเขาก็อยากจะเดินทางอ่ะ อืม ไปมาหาสู่แล้วก็สร้างความสนิทสนมกลมเกลียวกับคุณน่ะ อืม เพราะคนคนนี้เขาอยู่ไกลกันกับคุณไม่ได้นะ เขาจะมีความรักมีความคิดถึงคุณหนักมากนะ เออ ต้องบอกว่าคิดถึงมากมายจริงๆ คืออาจจะเพราะระหว่างคุณและเขามันเพิ่งมาเจอกัน แล้วก็รู้สึกว่าเออทำไมแบบ โชคชะตาถึงเหวี่ยงมาให้เจอคู่รักหรือคนที่ใช่ในเวลาที่แบบโอ้มันช้า นะเขารู้สึกว่าอยากจะเจอคุณมาตั้งนานแล้วอะแต่เหมือนเพิ่งมาได้เจออะไรเงี้ยพอเจอแล้วเขาก็อยากที่จะชัดเจนเลยอะเขาก็อยากที่จะแบบสร้างครอบครัว อยากจะมาทาบทามสู่ขอให้ ชัดเจนเรียบร้อยไปเพื่อจะได้ใช้ชีวิตอยู่กับคุณให้นานที่สุดอะไรอย่างเงี้ยเออไม่อยากที่จะเพิ่งมาเจอเนาะ เพราะนั้นการพัฒนาความสัมพันธ์ของเขาก็คือจะไม่ได้ไปเรื่อยๆขนาดนั้นนะเขาก็จะมีสลับรีบบ้างเรื่อยๆบ้างก็คือสม่ำเสมออ่ะเอออาจารย์จะใช้คำว่าเขาจะมาสม่ำเสมอกับคุณนะแล้วเขาก็จะดูสถานการณ์ไปเรื่อยๆว่ามันดูแบบชัดเจนดีดีหรือยังเนี่ย สุดท้ายแล้วพอเขามองว่าคุณคือคนที่ใช่อ่ะรับรองได้ว่าคนคนนี้จะรีบแต่งเลยนะจะรีบตัดจัดงานอ่ะเนี่ยจะรีบ เอ่อจัดงานแต่งนะคะเฉลิมฉลองเชิญเพื่อนฝูงเชิญสังคมของเขามาร่วมงานนะคะ แล้วก็ไม่ว่าจะยังไงชีวิตเนี้ยคนคนนี้ เขาคิดที่จะสร้างอะไรเพื่อคุณนะไม่ว่าเขาจะต้องเหนื่อยหนักหรือแบกภาระหรืออะไรก็แล้วแต่เขาก็จะทำให้คุณแบบมีอยู่มีกินมีใช้มีความสุขอ่ะเออเขาตั้งใจแล้วเนี่ยเขาจะเลี้ยงดูคุณจนคุณแบบ <laughs> อิ่มหมีพีมันอ้วนท้วนสมบูรณ์อ่ะประมาณเนี้ยเขาจะขุนคุณให้เป็นหมูเป็นอะไรของเขานู่นไป เออต้องบอกว่าเขาอยากให้คุณมีกินมีใช้นะคะแล้วก็จะแบบ อาจจะสร้างหรือทำให้ตัวคุณแบบดูมีเสน่ห์ น่าค้นหาดูเป็นที่เย้ายวนใจให้กับเขาบางคนก็อาจจะเตรียมซื้อเสื้อผ้าให้ซื้อน้ำหอมให้เพื่อให้คุณเวลาที่อยู่กับเขาอะ เออหอมหอม ดูเป็นสาวทรงเสน่ห์ดูเซ็กซี่อะไรอย่างเงี้ยเขาจะแบบเออพยายามทำให้คุณดูดี ในสายตาของทุกๆคนนะคะแล้วก็ไพ่สามไม้เขาไม่อยากให้คุณรอคอยนานหรอกค่ะเขาจะรีบ เอ่อเนี่ยเอาคุณมาเป็นแฟนให้ได้เขาจะรีบเขาจะแต่งงานเนี่ยอืมเขาจะรีบทำให้คุณรู้ว่าเออเขาจริงใจจริงจังแค่ไหนนะคะเนี่ยเขาคงไม่แบบ มานั่งดูใจให้เว่นเว้อนานนมไปอ่ะเพราะว่ามันก็รู้สึกว่าโอ้โหมันทนไม่ไหวแล้วอ่ะเออถึงแม้จะต้องอดทนนะแต่เขาก็ทนไม่ไหวเพราะตอนเนี้ยเขายอมคุณทุกสิ่งทุกอย่างเลยคุณจะชี้นกเป็นนกชี้ไม้เป็นไม้ได้เลยเห็นไหมคะท้ายที่สุดแล้วคนคนนี้ก็จะต้องแต่งกับคุณนี่เห็นไหมไพ่สี่ไม้ไพ่ของการแต่งงานนะไพ่ของการชวนกันวิ่งกันเข้าไปสู่ประตูวิวาห์นะเขาจะต้องแต่งกับคุณเขาจะรับผิดชอบทุกสิ่งทุกอย่างหลังจากที่แต่งงานกับคุณแล้วอาจจะเป็นฝ่ายหาเงินเข้าบ้านอาจจะหางานให้คุณทำอาจจะแบบ รับผิดชอบเรื่องราวต่างๆ ค่าใช้จ่ายในบ้านนะคะ เออ เป็นหัวหน้าครอบครัวที่ดีอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็เขาจะใช้ชีวิตกับคุณในบั้นปลายอย่างสุข สุขสงบอ่ะ เออ เขาอาจจะปลีกวิเวก เขาจะไม่ยุ่งอะไรกับใครมากมายนะคะ ก็จะยุ่งอยู่แต่กับคุณนี่แหละ เพราะว่าเขาเห็นว่าคุณคือคนที่สำคัญที่สุดสำหรับเขา เขาจะเอาใจใส่ดูแล take care คุณอย่างดีนะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะ ก็สนใจดูดวงส่วนตัวติดต่ออาจารย์ได้นะ รายละเอียดการติดต่อสื่อสารอยู่ใต้คลิปนี้แล้ว วันนี้ต้องไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีจ้า